สำหรับวันนี้ครับผมจะพามาเอาไม้น้ำหรือว่าหลายที่เรียกหญ้าพองลมหรือบางที่ก็เรียกหลายๆแตกต่างกันไปไม่รู้ว่าที่ไหนเรียกยังไงบ้างแต่แถวนี้เขาจะเรียก ไม้น้ำเรียกหญ้าพองลมครับ เนี่ย คือ ต้นจะอยู่ประมาณนี้โอ้เป็นหญ้าไปจะอยู่ประมาณนี้เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดนะครับนุ่นเห็นไหม นี่ ตามตรงนี้ตรงนี้ ใช่หมดเลยครับนู่นนู่นนู่นเห็นไหม นี่ เยอะแยะครับบ้านเรา หา พวกหญ้าพวกอะไรหาง่ายอยู่ พวกต้นไม้สมุนไพรที่มาใส่ปลากัดปลาอะไรก็เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดู เอาใกล้ๆก่อนก็ได้ เอาใกล้ๆก่อน หนักน้ำหน่อย อุ้ยลมลมลมนี่ครับประมาณนี้
หญ้าพองลม
เป็นหญ้าพองลม หรือไผ่น้ำ ไผ่น้ำหรือไม้น้ำนะไผ่น้ำใช่ไหมไผ่น้ำ
ไผ่น้ำ
นี่ครับไว้ใส่ปลากัดใส่ปลา มันก็จะฟอกอากาศ ได้ดีมากเลยตัวนี้ นี่ เยอะครับนุ่น ตรงนู้นก็สวยๆเลยเดี๋ยวผมก็จะเก็บไปกลับไปบางส่วน มันก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่เวลาอยากได้ก็ค่อยจะมาเอาใหม่ นี่ ตรงนั้นมีแต่ต้นอวบๆต้นอ้วนๆเลย
อวบๆขาวๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ต้นยาวๆสวยครับเดี๋ยวผมเอาไปใส่ปลากัด